สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Microsoft PowerPoint กันนะครับ อย่างที่ทราบๆกันนะครับ Microsoft PowerPoint จะเป็นโปรแกรมหนึ่งในชุด Microsoft Office ของ Microsoft นะครับ และก็เหมาะกับงานทางด้านการทำ Presentation การทำงานทางด้านนำเสนอ ให้มันดูน่าสนใจนะครับ มีลูกเล่นต่างๆ เยอะแยะนะครับ ตัวผมนะครับอนบช่วยโตครับ รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรของ Microsoft PowerPoint เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อที่จะโชว์ในวิดีโอชุดนี้กันครับ หัวข้อแรกก็คือเป็นเรื่องของการจัดการงานนำเสนอครับ ก็จะแนะนำเรื่องของการแทรกแผ่นสไลด์เปล่าหรือว่า New Slide เข้ามานั่นเอง New มาแล้วบางทีเราอาจจะ New แล้วอยากจะเปลี่ยนใจเป็นเปลี่ยนรูปทรงของตัวสไลด์เราเรียกว่า Layout เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปลบสไลด์เดิมแล้วก็ไป New ใหม่นะครับ การทำสำเนาครับ การทำสำเนาก็คือคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับการ Copy ขึ้นมาเป็นแผ่นใหม่ แต่คอนเซ็ปต์มันไม่ใช่ Copy นะครับย้ำการทำสำเนาก็คือเพื่อโคลนเพื่อคัดลอกออกมาคล้ายๆกับ Copy แต่มันไม่เสียพื้นที่ในหน่วยความจำเท่านั้นเองครับ แล้วก็การลบสไลด์ทิ้ง การย้ายสไลด์โดยใช้เมาส์ย้ายไปย้ายมานะครับ แล้วก็พอเวลาเราทำงานเยอะๆ อาจจะต้องมีสไลด์เยอะขึ้น อาจจะมีแบ่งออกมาเป็นส่วนๆ เป็นเรื่องๆในการเพื่อให้เราสะดวกในการดูนะครับว่าสไลด์พูดเรื่องนี้มีสไลด์อะไรบ้าง พูดเรื่องนี้มีสไลด์อะไรบ้างคอนเซปต์การแบ่งเป็นกลุ่มๆเหล่านี้เราเรียกว่า section แล้วก็สุดท้ายครับไปดูเรื่องของมุมมองการทำงานของ PowerPoint นะครับว่ามุมมองแต่ละแบบเหมาะสมในการทำงานอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะขอเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเลือกสไลด์เป็นแบบ blank ๆครับ ไม่ได้เลือก template อะไรนะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพของการทำงานก่อนเดี๋ยวผมจะ new ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกเป็น blank ครับ ธรรมชาติของ PowerPoint ยุคใหม่ครับ เขาจะมีหน้าต่างเสนอ template ให้เราครับ เราเรียกเป็นหน้าต่างนี้ว่า Design Idea นะครับ เป็นรูปแบบสำเร็จรูปครับ โดยที่เราไม่ต้องมีไอเดียมาก เลือกจากตัวอย่างได้เลยครับ เขามีให้เรานะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้ผมขอไม่ใช้งานก่อนนะครับ ขอแนะนำเรื่องของการจัดโครงสร้างก่อน เวลาเรา New Slide แผ่นใหม่เราก็มาที่แท็บ Home ครับ แล้วก็มาที่ New Slide ภาพที่เราเห็นสังเกตครับมันจะมีหลาย ๆ แบบ New Slide แบบคอลัมน์เดียว New Slide แบบ 2 คอลัมน์ New แบบมี Title อันเดียวนะครับแบบ blank ไม่มีอะไรเลยนี่คือคอนเซ็ปต์นี้เราเรียกว่า Layout นะครับเป็น Layout เป็นโครงร่างของสไลด์กรณีที่ผมขอสมมติครับผมขอเลือกสไลด์รูปแบบนี้ วันดีคืนดีครับ เราแทรกมาแล้ว แล้วเราอยากจะเปลี่ยนใจครับ อยากจะเปลี่ยนใจนะฮะ ขอเปลี่ยนรูปทรงใหม่ แต่เราขี้เกียจ new ใหม่แล้วครับเราอาจจะมีการพิมพ์ข้อความอะไรไปบางส่วนแล้วนะครับ เวลาเราจะคิดจะเปลี่ยน layout ใหม่ โดยใช้สไลด์เดิมนะครับเราก็อยู่ที่สไลด์ที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างว่าผมมีกรอบร่างเป็นคอลัมน์เดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น2คอลัมน์ ผมก็เลือกสไลด์แผ่นที่ผมต้องการเปลี่ยนครับแล้วก็มาที่แท็บ Home แล้วก็มาที่คำสั่งนี้ครับ Layout มาที่คำสั่ง Layout นะครับ แล้วก็เลือกรูปทรง Layout ที่ผมต้องการครับจากคอลัมน์เดียวผมขอเป็น2คอลัมน์ครับ ขอเลือกทรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ Design Idea เขาก็เด้งขึ้นมาอีกอันนี้ผมยังขอไม่ใช้นะครับ ให้เห็นคอนเซปต์การเปลี่ยน Layout ก่อน นะครับ เสร็จแล้วครับ วันนี้คืนดีผมมีการจัด ทำ Layout เสร็จแล้วนะฮะ ผมจัดสีสันเพิ่มขนาดปรับฟอนต์ title อะไรต่างๆ เสร็จสรรพแล้วครับ ตกแต่งนู่นนี่นั่นเรียบร้อยครับ background สมมติเหตุการณ์นะครับ เสร็จแล้วผมอยากจะได้สไลด์แผ่นที่ 3 ครับ แต่ผมอยากจะได้รูปแบบรูปทรงแบบสไลด์แผ่นที่ 2 วิธีการง่ายๆที่หลายคนนิยมทำก็คือ Copy นะครับ Copy ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดครับเพียงแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำ การ Copy เยอะก็จะทำให้ clipboard เปลืองครับ clipboard มีผลกันไงใน Microsoft Word ก็จะได้เกริ่นนำไปแล้วครับ มันจะกินเขาเรียกว่ากินพื้นที่ในหน่วยความจำชั่วคราวของโปรแกรม ก็จะทำให้โปรแกรมทำงานช้าลงถ้าคุณ Copy เยอะๆนะครับ แนะนำวิธีการครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันเปลืองพื้นที่ในหน่วยความจำมากนัก เราก็ใช้วิธี ทำสำเนาแทนครับ ไม่ใช่คัดลอก ผมขอใช้แปลภาษาไทยนะครับทำสำเนาแทน วิธีการก็แค่คลิกแผ่นที่คุณต้องการ เอาเป็นต้นแบบ เพื่อให้เกิดแผ่นที่ 3ทำเป็นสำเนาแผ่นที่ 3 ขึ้นมานะครับ เขาก็จะใช้คำสั่งก็คือคลิกขวาที่ตรงสไลด์แผ่นที่คุณต้องการที่ต้นแบบ แล้วเลือกมาที่คำสั่งชื่อว่า duplicate slide ครับ โอเคนะครับ ฉะนั้น แผ่นที่ 2 กับแผ่นที่ 3 จะได้ pattern เดียวกันเลยครับ สีทรงสีสันฟอนต์ทุกอย่างที่คุณ พิมพ์มา เราจะได้ไม่เสียเวลาเริ่มตั้งแต่ blank ตั้งแต่ จัด format ใหม่เลยนะครับ มันเสียเวลาไปนี่คือคอนเซ็ปต์เปรียบเทียบเหมือนกับการ Copy นั่นเอง เปรียบเทียบนะครับ นะเป็นเรื่องของการทำ สำเนาแผ่นสไลด์นะครับ แต่ถ้าเราสำเนาผิดแล้วก็ลบครับ ก็ delete ธรรมดาครับ คลิกแล้วก็กดแป้น delete บนคีย์บอร์ดก็ได้ครับ ลบทิ้ง ทำอยู่ทางด้านหน้าต่างซ้ายมือนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้บางคนบอกเอ๊ยยังนึกสงสัย duplicate กับ copy มันต่างกันตรงไหนเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบครับ ผมเปิดหน้าต่าง clipboard นะครับโดยการคลิกที่ปุ่มนี้ นะครับทบทวนกับในวิดีโอ Microsoft Word อีกรอบหนึ่งนะครับ เปิดคลิกตรงนี้ครับ คลิกแล้วก็จะเกิดหน้าต่างของ clipboard ปรากฏขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าตะกี้ผมไม่ได้ใช้คอนเซปต์ที่เรียกว่า duplicate ผมใช้วิธีคลิกขวา copy เดี๋ยวสังเกตในหน้าต่าง clipboard นะครับ แผ่นสไลด์จะโดนนำไปบันทึกไว้ที่นี่ครับฉันลองนึกภาพถ้าเกิดคุณ copy เยอะ สไลด์ ก็จะไปกองอยู่ที่ clipboard เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรที่คุณ copy คุณ copy ไม่ว่าจะเป็นสไลด์ข้อความรูปภาพจะโดนเก็บที่ clipboard ทั้งหมด ถ้าคุณ copy นะครับ แต่ถ้าเราใช้วิธี duplicate เดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับ ผมใช้วิธี duplicate คือถ้าตะกี้คุณ copy คุณก็ต้องมา paste วางใช่ไหมครับ คุณก็ใช้ Ctrl V คลิกขวา copy แล้วคุณจะมาปุ๊บแล้วคุณก็มาตรงที่พื้นที่ว่างๆแล้วก็ paste วาง นะครับ อะไรพวกนี้นะฮะแต่พอดีนี่ผมเคลียร์ไปแล้วนะครับ มันเลยไม่ขึ้นแล้วนะ ถ้าเราใช้ duplicate สังเกตนะครับ ผมคลิกขวา duplicate ไม่ได้ copy นะครับ และสังเกตที่หน้าต่าง clipboard จะไม่มีอะไรไปปรากฏครับ ให้เห็นว่า มันจะไม่มีอะไรไปกระทบกับ clipboard ทำให้เปลืองพื้นที่ ของหน่วยความจำชั่วคราวนะครับ ให้เห็นภาพนะครับ โอเค แต่ว่าการนี้ผมมีการ นะครับเพิ่มสไลด์ไปเรื่อยๆทำงานสไลด์ new slide ไปเรื่อยๆครับ สมมติเหตุการณ์นะครับว่ามีสไลด์เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีการทำงานสไลด์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้สมมติเหตุการณ์ เสร็จแล้วครับ ผมอาจจะจัดลำดับผิด นะครับ จัดลำดับผิด สไลด์4เดี๋ยวยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ขอพิมพ์หมายเลขเพื่อจะได้เห็นภาพ อันนี้เป็นสไลด์แผ่นที่2นี่เป็น3นะครับอันนี้เป็น4ขอพิมพ์แค่หมายเลขกำกับเฉยๆนะครับ หมาย5แล้วก็6สมมติการผมมีสไลด์แบบนี้ เสร็จแล้วผมอาจจะทำลำดับผิดครับ วิธีการง่ายๆครับ ก็แค่จับย้าย นะครับ จับย้าย อย่างที่ผมซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะผมย้ายแล้วเอา4ไปไว้3ไปไว้ก่อนแทนที่3นะครับ การย้ายพยายามทำงานที่หน้าต่างด้านซ้ายมือเนี่ยครับสะดวกนะครับ ค่อนข้างสะดวก ครับย้ายกลับ นะครับ นี่คือ concept การจัดการเกี่ยวกับพวกสไลด์ นะครับทำให้เราทำงานสะดวกขึ้น คราวนี้ถ้าเกิดว่าสไลด์เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ สไลด์เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แบ่งออกมาเป็นเรื่องๆเวลาพูดมันอาจจะไม่ใช่ว่าทุกสไลด์เป็นเรื่องเดียวกันหมด แบ่งเป็นเรื่องๆไป อาจจะแบ่งเป็นบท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 ไปว่ากันไปนะครับ แนะนำให้คุณ รู้จักเทคนิคในการ สร้าง section เข้ามาแบ่งนะครับ แบ่งส่วน นะครับ แบ่งส่วนมันวิธีการทำยังไงครับ สมมติการครับผมบอกว่าสไลด์2กับ3สไลด์2กับ3เนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันที่ผมต้องพูด 4 5 6 เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ฉะนั้นเพื่อให้เราสะดวกต่อการดูว่าอะไรเรื่องอะไรมีกี่สไลด์ วิธีการง่ายๆก็คือให้คุณคลิกช่องว่างระหว่างสไลด์ก็ได้ครับ ทำงานที่หน้าจอแรกเลยครับ ไม่ต้องไปทำที่ไหน ผมอยากจะแทรก section หรือชื่อของเรื่อง เหนือสไลด์แผ่นที่ 2 ครับ ก็เอาเมาส์ไปคลิกให้เกิดเป็นเส้นเหมือนกับเส้น cursor นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก new นะครับ add section เพิ่มเข้ามาครับ นะครับ หรือ new section ขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับ add section มันก็จะให้เราตั้งชื่อ section ครับ ผมสมมติการครับ อันนี้เป็น section ที่ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตสมมุตินะครับผมก็พิมพ์เลยอินเทอร์เน็ต แล้วก็คลิกปุ่ม rename มันก็จะตั้งชื่อให้เราแล้วตามที่เราพิมพ์ ส่วนสไลด์ 4 5 6 ผมก็จะแทรก section อีก นะครับ เพิ่มเข้ามาอีกครับ ผมขอตั้งเป็น intranet สมมติผมจะพูดเรื่อง intranet ผมก็พิมพ์ intranet เหมือนเราพิมพ์หัวเรื่องอะครับ บทที่ 1 บทที่ 2 อะไรก็ว่าไปนะครับ การแบ่ง section มีข้อดีคือ ทำให้คนดูง่ายเหมือนเราจัด แต่ละเรื่องเอาไว้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเพื่อให้เรา เวลาเรามาค้นหาเวลาเรามาดู มันทำให้เราดูง่ายขึ้นไงครับเนี่ย มันเหมือนกับเป็นบทบท แล้ว default แผ่นแรกเขาก็จะตั้งให้เลยว่าเป็น default คุณไป rename ได้ครับ คลิกขวา ผมอาจจะตั้งชื่อว่าเป็น introduction ผมก็เลือก rename ครับ ผมก็อาจจะตั้งชื่อว่า intro นะครับ เอาเป็น introduction แล้วกันนะครับ สมมติง่ายๆ หรือว่า introduce แนะนำตัวอะไรก็ว่าไป เห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวพวก section พวกนี้ จะไปมีผลด้วยเวลาที่คุณสั่ง slide show หรือคุณไปสั่ง print คุณอาจจะสั่ง print เฉพาะบาง section หรืออาจจะต้องการสั่งโชว์บาง section อย่างเงี้ยคุณอาจจะไม่ต้องการสั่งโชว์หมดทั้งไฟล์ก็ได้อะไรเงี้ยฉะนั้น section จะมีประโยชน์ แต่ที่ผมพูดหนึ่งในแง่ของการจัดกลุ่มให้มันดูง่ายๆก่อนนะครับ แล้วเวลาเราทำเป็น section แล้ว ถ้าเกิดสมมติคุณบอกว่าอ้าวจริงๆแล้วฉันควรจะพูด นะครับจริงๆฉันควรจะพูดเรื่องของอินทราเน็ตก่อน สังเกตนะครับในอินเทอร์เน็ตมีอยู่ 3 สไลด์ย่อย อินเทอร์เน็ตมี 2 สไลด์ย่อย เวลาย้ายถ้าเกิดว่าเราทำแบบปกติเราต้องเสียเวลาโยกไปทั้ง3เลยทีเดียวคลิกคลิกคลิก3สไลด์แล้วก็โยกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่แค่นี้เราทำเป็น section แล้วนะครับ ก็จับย้ายไปเลยครับ แค่นี้เองครับ เห็นไหมฮะมันจะค่อนข้างสะดวกครับ เวลาคุณมีการปรับย้ายลำดับอะไรต่างๆค่อนข้างง่ายครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคุณต้องเสียเวลา select สไลด์ก่อนแล้วก็ ย้ายไป นี่ไม่ดีไปคลิกผิดอะไรต่างๆวุ่นวายครับ ให้เห็นภาพประกอบนะครับ คราวนี้มาดูมุมมองของ PowerPoint นะครับมุมมองของ PowerPoint ในการทำงานนะครับ อันนี้ผมให้เห็นภาพไปแล้วนะฮะนะครับมุมมอง เราจะไปที่ View ครับ เราจะไปที่ View เขาจะมีมุมมองให้เราเล่นครับตรงนี้ จะมีมุมมองให้เราปรับเล่นนะครับ อยากได้นำมุมมอง Outline มุมมอง Outline เนี่ยจะเหมาะกับเวลาที่คุณมี พวก Title แล้วนะครับถึงจะเหมาะอันนี้ผมมี Title 1 2 3 4 5โทษทีครับ2 3 4 5 6อะไรก็ว่าไป มุมมอง Outline คือการโชว์ชื่อของ Title ที่อยู่บนสไลด์นะครับ มันเหมาะกับเป็นมุมมองที่โชว์แต่หัวข้อ ที่เป็น Title นะครับย้ำ นะครับอะไรที่คุณไม่พิมพ์ Title ก็จะไม่ปรากฏมันจะเป็นเห็นแค่กรอบสไลด์โล่งๆนะครับ ถ้าเป็น normal ก็คือมุมมองแบบที่เราใช้งานแบบปกติครับที่เราทำงานทั่วๆไป นะครับ Slide Sorter ก็เป็นมุมมองที่ให้เราเห็นภาพการเรียงถ้าเป็นตอนแรกสุดเราไม่ได้ทำ section สไลด์คุณจะเรียงต่อเนื่องกันเลยครับเป็นแถวลงมาเลย เห็นไหมฮะแต่พอคุณวาง section แล้วจะง่ายครับ เห็นไหมครับ จะง่าย เห็นไหม แต่ที่ผมแนะนำไปแล้วครับ คุณจะย้ายสไลด์ย้าย section ไม่จำเป็นต้องเข้ามาที่มุมมอง sorter ก็ได้นะครับ คุณก็จับย้ายตรงนี้ได้เลยครับ จะย้ายทั้ง section ก็ได้แบบที่ทำให้ดูตะกี้นะครับ แต่มุมมอง sorter จะมีประโยชน์ ในกรณีเวลาที่เดี๋ยวพอเวลาคุณไปทำเรื่องใส่เอฟเฟกต์ใส่ลูกเล่น ใต้สไลด์คุณจะเห็นมันจะระบุเวลาที่คุณกำหนดว่าเวลาสไลด์แผ่นนี้ใช้เวลา แสดงกี่วินาทีกี่นาที มีเอฟเฟกต์ไหมมันจะโชว์ให้คุณเห็นในมุมมอง sorter ครับ นะครับในมุมมอง sorter มันจะโชว์ให้เราทราบว่าสไลด์แผ่นนี้มีใส่เอฟเฟกต์ไหมใช้เวลาเล่นกี่นาทีกี่วินาทีแล้วแต่เราตั้งนะครับ ส่วนมุมมองที่เหลือ ก็คือพวก Note Page นี่ก็เหมาะกับเวลาที่ คุณมีข้อความและคุณอยากจะเห็นว่าเวลาคุณจะสั่งปริ้นออกมาเป็นกระดาษแบบแบ่งครึ่ง ครึ่งบนเป็นสไลด์ ครึ่งล่างเป็นโน้ตที่คุณมีการพิมพ์ข้อความอันนั้นเดี๋ยวว่ากันนะครับ สุดท้ายก็คือมุมมองแบบ reading แบบอ่านหนังสือ อันนี้ก็จะเหมาะกับเวลาที่เหมือนกับเป็น full โชว์เต็มๆจอนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ คล้ายๆกับเวลาคุณฉาย present นะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือของพรีเซนเตอร์ท่านเองครับ มันเหมือนกับโชว์คล้ายๆกับ full screen นะครับ แต่มุมมองพรีเซนเตอร์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะสำหรับผู้บรรยายนะครับ เดี๋ยวไปว่ากัน อันนี้ขอกด escape เพื่อหลุดกลับออกไปที่ ปรับมุมมองเป็น normal นะครับ โอเคครับ ในวิดีโอชุดนี้แนะนำภาพรวมของการจัดการโครงสร้างสไลด์ก่อน เรื่องของการเปลี่ยน layout การจัด section เป็นกลุ่มก้อนของสไลด์ การโยกย้ายการลบทิ้งอะไรต่างๆนะครับ สวัสดีแล้วครับ